ใบที่เด้งเข้ามาในมือก็คือแอปเปิ้ลขอแอปเปิ้ลแบบแรงเงาสวยๆนะโอเคไหมใช้ได้อันนี้เหมือนผ่านการฝึกวาดมาแล้วอุ้ยน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะครู
และนี่ก็คือเพลงที่เราจะต้องร้องกันนะคะทุกคนเพลงอุยอาอูเออเออาเออูอาอูเอ
ใยไหมชวนเล่น เย้ นี่เรียนวิชาอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าฉันอยากเรียนศิลปะ ฉันอยากเรียนดนตรีเขียนด้วยเธออยากเรียนร้องเพลงเหรอ ใช่ ฉันร้องเพลงเพราะมากเลยก็เพราะเหมือนกันนะร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ เอาเดินได้ไฟให้มันได้นาย
วันนี้นะคะวิชาศิลปะเดี๋ยวคุณครูจะจับฉลากให้เด็กวาดรูปกันเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
อ่ะรูปแรกที่จะให้วาดนะครูจะสุ่มโอเคใบที่เด้งเข้ามาในมือก็คือแอปเปิ้ลขอแอปเปิ้ลแบบแรงเงาสวยๆนะโอเคไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่มารีทำเป็นลูกแอปเปิลยาวๆใช่ไหมวันที่ไหนมันยาวๆล่ะ มันกลมๆเหรอ
โอเคค่ะทุกคนหมดเวลา
นี่ค่ะของหนู
โอเคค่ะแปลกดีนะแต่ก็มองออกว่าเป็นแอปเปิลอยู่อ่ะของคนต่อไปเยมอน
อันนี้มันมีหนอน อันนี้คือไม้แอปเปิ้ล
หนอนเหรอนึกว่าปากเป็ดแต่ก็ใช้ได้อยู่อ่ะโอเคเก่งมากแล้วนั่นเขียนอะไรอะคะ
มันคือแอปเปิ้ล
แอปเปิลไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะเยมอนโอเคคนต่อไปใยไหมขอดูสิใช้ได้อันนี้เหมือนผ่านการฝึกวาดมาแล้วผ่านผ่านผ่านโอเครูปต่อไปนะ
จะได้ดูอะไรนะหรือจะได้รูปกระต่ายกับแมวนะคือก็ซิล่า
ได้ รูปอะไร น่าจะได้รูปเครื่องบินมากกว่า
รูปต่อไปก็คือวาดแมว
โอเคเดี๋ยวก็ตา
อ่ะไหนขอดูลายคนเลยเริ่มจากใยไหมขอดูสิ
เสร็จแล้วค่ะครู
ว้าวอันนั้นแมวกำลังหลับตาเหรอสวยมากผ่านผ่านผ่านอ่ะคนต่อไปน้องมาลีนขอดูหน่อยสิอุ้ยน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะครู
อ่ะคนต่อไปยายมอนขอดูสิเหมือนแมวที่มาจากฝีมือเด็กจริงๆเลยอ่ะถือว่าดีพัฒนาได้อีกโอเคอ่ะภาพต่อไปนะวาดดอกไม้
โอเคหนูว่าดอกไม้ ไม่เป็นว่าจบ
ไหนขอดูซิ ว้าว นั่นดวงอาทิตย์ใช่ไหมต้นกระบองเพชรและก็ดอกไม้เหรอ
ย่าค่ะคุณครู
ครูว่ามันสูงแล้วโค้งเกินไปนะคุณว่าเป็นกระบองเพชรดอกไม้สวยอยู่
อืม
ดอกไม้มีผึ้งด้วยเหรอแล้วก็มีแรนโบว์แล้วก็พระอาทิตย์สวยสวย
ไม่ใช่ผึ้งกับพวกมันคือผีเสื้อค่ะ
อ๋อผีเสื้อเหรอใยไหมล่ะ
นี่ค่ะ
เป็นวงรีที่ perfect มากทุกด้านเท่ากันเป๊ะโอเคสมและเทรนรุ่นพี่ของในเยียนี้อ่ะรุ่นสุดท้ายนะ ผู้หญิง
ถนัดเลย
ขนาดเลยมันวาดไม่เป็น
ไม่เป็นไรจ้ะฝึกไปก่อนโอเคเริ่มได้ ไหนวาดเสร็จยังจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้ายสวยมาก วาดผู้หญิงโมโหใครอ่ะ
พี่ไหม
เอ้า
พี่ใหม่ที่โมโห
อาไหมใจเย็นจะตาย
ใช่
นี่
อนิเมะมากใยไหมดีมากดีมากครูคิดว่าทุกคนน่าจะเบื่อกันแล้วงั้นเราเปลี่ยนวิชาศิลปะให้เป็นวิชาดนตรีกันดีกว่า
เย้ เย้เย้เย้
และนี่ก็คือเพลงที่เราจะต้องร้องกันนะคะทุกคน
นะนี่เพลงอะไรคะครู
ใช่ค่ะ
เพลงอุยอาอุเอ
แต่ว่ามันคุ้นๆนะ
เหมือนเคยได้ยินใน TikTok เลยอะ
ใช่ถูกต้องเพลงก็แหละเป็นเพลงดังกระแสยอดฮิตแสดงว่าทุกคนต้องร้องได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสามอเออา เอโออา โอเอ โอเออาโอโอเออา โออาเออาอา โออา เอเออาเอโออีอาโอโออา โออาโอเออา อีอา อีอา อ่ะต่อไปร้องเองนะหนึ่งสองเริ่ม
อเออา เออูอา โอเอ อูเออา
อา
อ่ะเราไม่ได้เดี๋ยวครูทำอีกรอบหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามเริ่มอเออา เอโออา อูเอ โอเออาโอโออีอา โออาอีอา โออา โออา เอเออาโออีอาโอโออา โออาเอโออา เออา เออา ดีมากทุกคนเป็นเพลงที่เพราะมากงั้นกลับมาได้เลย